มีประเด็นโอ้โหมีประเด็นถกเถียง
อ่า
ครึ่งแรกจบปุ๊บโอ้โหทวิตเตอร์ร้อนเป็นไฟโอ้ไม่ใช่ทวิตเตอร์เขาเรียก
อ่า
X นะนี่เดี๋ยวนี้ ร้อนเป็นไฟค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าแกรี่เนี่ยอันนี้จังหวะ วี เอ อาร์ เนี้ยจังหวะเนี้ยที่โควาซิชไปเปิดปุ่มใส่โอเดการ์ดทุกคนบอกเฮ้ย
อืม
ทำไมไม่แดง
อืม
ทำไมไม่แดงสนามอื่นเขาแดงกันเกินกาดจังหวะอย่างนี้
อืม
เออก็ว่าไปสรุปไมเคิลโอลิเวอร์ หนึ่งใน <laughs> โอลิเวอร์นี่วันตอนมีไอ้คดีที่แล้วนี่ก็อยู่ในในทีมนั้นด้วยนะแต่
ครับ
แต่เป็นผู้ตัดสินที่สี่
อืม
แต่นี่เป็นผู้ตัดสินในสนามค่ะก็ยัง
โอ้ มั่นใจมาก
มั่นใจมาก
จริงผมผมกำลังงงว่า คือคู่นี้ผมดูแบบ ไปดูรีรันกลับมา เออมันมันเกิดเหตุการณ์กับดีแค่ไลฟ์ก่อนไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่แต่คือจังหวะเนี้ยคุณเขามองว่า
แล้วก็มาเป็นโอเดการ์ด
มันไอ้จังหวะอย่างเงี้ยสนามอื่นอะจังหวะแบบนี้มันแดงไง
มันแดง อ่ะก็เอาง่ายๆก็เคอร์ติสโจนล่าสุดเนี่ย
เอออ่าอย่างนั้นนะมันแดงไง
นะ คาเซเมโร่ฤดูกาลที่แล้ว
เออก็เรื่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยดู
อืม
วี เอ อาร์ แล้วด้วยนะก็ไม่ให้
อืม
หลังจากนั้นโควาซิชก็คือ ไปเสียบในแค่หลัง ที่ไลท์หลัง
หลังเหรอ ผมงงมากนี่มันขึ้นนาทียี่สิบแปดนะ
เอ๊ะหลังหรือก็แต่คือมันมีสองจังหวะ
แต่ดีแค่ไลท์ ดีแค่ไลท์ต้นเกมเลย
มีมีสองจังหวะแล้วมีหลังอีกอันนึง
เหรอ
หลัง
มีอีกรอบนึงเหรอ
หลัง
เหรอ
เออ
อืม
สุดท้ายนั่นแหละเอาเป็นว่าไอตอนโดนไม่ว่าจังหวะแรกจังหวะหลังก็ไม่เป็นใบแดง
อืม
ก็
บอกให้เล่นต่อด้วยอ่ะ
ก็คือ ใช่คือก็ให้เล่นต่อ
อืม
อันนี้ก็เลยแบบคนก็เลยหูวิพากษ์วิจารณ์กันว่าอย่างแบบมันอะไรกันอีกแล้วเหรอ
ไม่กล้าพูดได้ไหมไหนๆรายการหนึ่งชั่วโมงฮะ
อ่ะพูดเลย
เอางี้ดีกว่า ตอนนี้รายการหนึ่งชั่วโมงเราแทรกความคิดเห็นลงไปเพิ่มเล็กน้อย
อ่ะแล้วบอกวงเล็บว่านี่คือความคิดเห็นเรา
นอกเหนือจากการเล่า
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวอ่านข้อความด้วยไหม
ได้
ในมุมมองผมนะ ไมเคิลโอลิเวอร์ ไม่แน่ใจหลายคนคิดเหมือนผมหรือเปล่า เขาจะมี standard ของเขาอะ
อ่า
standard นี่ชื่อว่า standard ไมเคิลโอลิเวอร์ ผมไม่รู้นะ
<laughs>
คือคนเราใช้กฎ อันเดียวกัน แต่วิจารณญาณบางอันดิ้นได้
อืม อืม
คุณผู้ชมลองดูผู้พิพากษาครับ บางทีใช้กฎหมายเล่มเดียวกันนะฮะแต่ว่าเขาจะมองว่าเป็นลหุโทษ
อ่า
หรือมองว่าเป็นคดีร้ายแรงเนี่ย
อืม ไม่
โอ
ไม่สิ
โอลิเวอร์ประจำ
บาง
พี่นี่นาจำได้ว่ามีอยู่แมตช์หนึ่งที่ วี เอ อาร์ overrule อ่ะ บอกให้ไปดูที่
อืม
โอลิเวอร์พูดคำเดียว no ผมเห็นจบ เพราะ วี เอ อาร์ คืออะไรครับ ผู้ช่วย
คือผู้ช่วยอ่าคือผู้ช่วย
เพราะอะไร อย่างอย่างคริสคาวานะถ้าคุณผู้ชมลองจับตามองดีๆนะพรีเมียร์ลีกเขาจะจับคู่กรรมการกับ linesman คู่กันทำงานสื่อสารกันตลอดเวลาคริสคาวานะจะคู่กับเมซี่ตลอดที่เป็น
อืมอืม
line line ผู้หญิง linewoman อ่ะ
อ่า
คุณลองไปดูได้เลยไมเคิลโอลิเวอร์กับ linesman ของเขาเนี่ยทำงานเป็นทีมและจะไม่ค่อยฟัง วี เอ อาร์ คุณลองไปดูสถิติ เดี๋ยวมันต้องมีมันต้องมี
ก็เคยรักกันนะเนาะไมเคิลโอลิเวอร์เนาะแต่ว่าแต่เขาจริงเขาเป็นคนตัดสินแบบ
เขามั่นใจมาก
มีความมั่นใจในตัวเองสูงอืม
เซลไม่ไม่เป็นไรถ้าถ้าเขาเห็นยกเว้นไอ้พวกล้ำหน้านั้นกรรมการไม่รู้เรื่องอยู่แล้วไง
อ่าใช่ใช่
ไม่เห็นลายใช่ป่ะ
ใช่
เออลองไปดูเวลาตัดสินบอลโลกฟีฟ่ายูโรเนี่ยโอ้โห
อืม แต่ก็แต่ว่าแต่ว่าเอออัปเดตไหนๆก็พูดเรื่องตัดสินละอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะคะ
มั่นใจมาก อืม
เพราะว่าทางด้านของ พี จี เอ็ม โอ แอล เนี่ยเขาออกมาอัปเดตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
กับตอนนั้นคือเหตุการณ์ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วกัน
ครับ
ในเกมลิเวอร์พูลสเปอร์นั่นแหละเขาก็บอกว่าอ่ะเป็นอย่างที่เราเคยบอกอะว่าต่อไปเนี้ยการสื่อสารกันในระหว่างห้อง วี เอ อาร์ กับผู้ตัดสินน่ะจะมีการย้ำ
อืม
message ย้ำข้อความทุกครั้ง
อืม
ว่าแบบเช่นอ่ะ วี เอ อาร์ เช็คให้เป็นประตู
อืม
อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่า วี เอ อาร์ เช็ค complete by แค่นี้นะ cheers mate ไม่ไม่
เชียร์เมท
คือ วี เอ อาร์เช็ค
เกลียดคำนี้จริงๆ
ขนลุก เป็นประตูไม่เป็นประตูล้ำอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกข้อสองข้อนะจำรายละเอียดไม่ได้ละแต่ก็เอามันผ่านไปแล้ว
อ่า อืม
move on ว่าไปนะก็ก็อันนี้ก็อีกเป็นเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คนในโลกโซเชียลมีเดียรวมถึงพวกบรรดานักวิเคราะห์เกมเขาก็มองว่าเฮ้ยมันก็อะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม